ลงมือด้วยนะครับ อิมินาสักการเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสักการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสักการเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตายังพันเต สุวิสุงรัคณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเต สุวิสุวิสุรัคณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเตสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ มิ มุสาวาทา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ มานิปัญจ สิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
ไปแล้วนะครับ หนึ่งฉัตรชัยทนประเสริฐเวช โชติวุฒิสังขเมฆะ ชัยยายอดเอี่ยม ชลิตแย้มแฟน ช่วงชัยพฤกษกิจ ชัดชัยสุวิทย์ ชาญชัยนิธิบุญญาพันธ์ ชาติชายศรีนาดีดนัยเปาทุย นาวาเอกทรงพลศรีสำอาง ดรทศพรมณีรัตน์ทองพันธ์ไผ่ตรงธนากรธนารักษ์ธีรพงศ์สุขโข ประพลชูเชิด ประวิทย์พุทธบุญมี นาวาเอกประเสริฐเรืองฤทธิ์ ปีโยรสสุคนธปฏิภาค พงเทพเสพานิช พิภพโสมาลี วายุเล็กประเสริฐ ภูเบศยัตโท วันชัยจารุนครินทร์ วิโรจน์เจรหัตถการกิจ วิทยาสุวัฒนาธรรมกุล วิริยะบุญนาควิริยะสุขสิทธิ์ วิษณุปัทมาคม วิษณุพร โทษครับวิษณุพรหมนายน ชัยยันเอกวานิน วุฒิไกรสุภาโลดมวุฒิชัยพรหมณีศักดิ์ชัยวงศ์สุนีศักรินทร์สัพพวิชาศรีพัฒน์มาลาจร สมชาติตั้งใจรักการดีสมบูรณ์โอรานวงศ์สมพัฒน์แก้วพิจิตร สมยศเลิศอมรไพศาลสมศักดิ์สิริสุขีประดิษฐ์ สมศักดิ์บัณฑิตสุวรรณ สันติวีรัตนกุลสุธรรมปิยาประพลสุริยคำวงศ์พิทูลถาวรสถิต ธงชัยมัทุรสพจนางกูล เทพไทยวัชโรบล สมชายรามรักถาวร ชายเนตรปฐมกสิกุล นาวาเอกอนนบเยาวสำลี ด็อกเตอร์สุภวัฒน์นาชัยสิทธิ์ วสินทร์สิงห์ชัย ธีรชัยลีเจริญเกียรติ สุพจน์หอศิลป์กฤษดาพันลำไยถากูลบุญปานจักรบโชติดำรง มงคลกาญจนรักษ์พรศักดิ์เอโกบลเชิดชัยพรทวีวุฒิทรงชัยแซ่แต้ แมนพึ่งพระ สุรชาติพนมสาร สุรชาติพนมสารนรินทร์ จิราริศปริศนจินดา พิชัยพงศ์กิติสกุลสรนิตจันทราทิพย์ทรงฤทธิ์อมรวิไกรกุล ขวัญชัยเดชวรชัย พันเอกพลทัศน์โอสถานนท์รุจนะประคองวิทยา อมรินทร์สยามน สิทธิชัยไกรโชค ทั้งหมด แปดสิบแปด ท่านนะครับเพื่อนเราที่ได้ เสียชีวิตไปแล้วนะครับก็ในโอกาสนี้ขอเชิญเพื่อนตัวแทนเพื่อนรุ่นเก้าเจ็ดสิบท่านนะครับ
ยามค่ำยำสนธยา สิ้นแสงระวีส่องเล่าถึงเวลาแล้วสิเรา จิตใจแสนเศร้า ต้องพรากจากถิ่นเราถิ่นที่เรารู้ดี ยังแววยินเสียงระฆังคงครางหลงเหลือคงดังนานนานครั้งเตือนฤดี ภาพลวงหรื นี่เกาะแน่นในชีวิตไม่มีที่จะหายไป จำใจจำลา จำจากพรากมาถิ่นชมภูฟ้าแสนอาลัย ไม่อยากคลาดคลาแต่วันเวลาพลักใส จำจากไป ด้วยน้ำตา
จิตใจแสนเศร้า
ต้องจากถิ่นเรา ถิ่นที่เรารู้ดี ยังแว่วยินเสียงระฆัง คงทางลงเรือก้องดังนานนานครั้งเตือนฤดี ภาพลวงหรือนี่ ในชีวิต ไม่มีที่จะหายไป จำใจ จำลา จำจากพระมาถิ่นชมภูฟ้าแสนอาลัย ไม่อยากคลาดคลาแต่วันเวลาพักใส จำจากไป ด้วยน้ำตา วันเคลื่อนเดือนคล้อยลอยไป ยิ่งคิดแสนว่าวุ่นใจเราต้องจำไกลไม่หวนมา ถิ่นเดิมของข้า โอ้แดนชมพูฟ้า ชั่วชีวิตข้าไม่ลืม
จบแล้วทานอาหารได้ครับ ไอ้ใบนั้นเราไม่เผาแล้ว
แล้ว
ครับ
ไม่ลืม